สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการ Money Heyha Podcast ครับสวัสดีนะครับพี่จ๋าย
Money Heyha Podcast ครับ สวัสดีครับชัยชัยครับ วันนี้พี่จะมาชวนคุยซีรีส์ไทยเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่าสาธุครับ
อืม อื
ซีรีส์สาธุมีทั้งหมด
ม
เก้า ตอนด้วยกันสนุกแล้วพี่คิดว่าได้ข้อคิดดีมากๆ
ครับ
เยอะมากเลย
อืมครับ เริ่มกันแบบนี้เลยนะครับ <laughs> มาครับมา
ใช่ ไม่เข้า ไม่เข้าเนื้อเนื้อเลยครับ อ่ะ งั้นพี่ขอเริ่มรีวิวก่อนแล้วกันเนาะ พี่เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงได้ดูซีรีส์เรื่องนี้มาพอสมควรแล้วแหละ เพราะเป็นซีรีส์ชั้นดีของไทยเลยแหละนะ
อืม
อ่า ซีรีส์เรื่องนี้ครับ สาธุเนี่ยจะมีหมด เก้า ตอนเนาะ
อืม
จะพูดถึงเพื่อนสามคน
อืม
ที่มีชื่อว่าเดีย เกมและวิน
ครับ
เป็นเด็กรุ่นใหม่เลย
อืม ครับ
ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีร่วมกัน
อืม
แต่แล้วสุดท้ายเนี่ยก็
ครับ
เจ๊งไม่ไม่เป็นท่า
อ่า
เนาะ พอเจ๊งเนี่ย เนื่องจากมันเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพเนาะ
อืม
เขาก็ต้องหาเงินมาใช้หนี้ที่เขาลงทุนไป
ครับ
ซึ่งแน่นอนเด็กเหล่านี้ไม่ได้มีต้นทุนทางการเงินอยู่แล้ว ไม่ได้มีเครดิตอะไรอยู่แล้ว
อืม
ที่เขาไปกู้เงินมาเนี่ยก็คือเป็นหนี้นอกระบบนั่นเอง
อืม
เนาะซึ่งดอกเบี้ยที่เรารู้กันหนี้นอกระบบเนี่ยดอกเบี้ยแรงอยู่แล้ว
อืม
นะครับ แรงมากๆ
ประมาณเท่าไหร่ครับพี่จ๋าย
โอ้โห ถ้าเป็นพี่เคยเห็นดอกเบี้ยรายเดือนนะร้อยละสิบก็ยังมีนะต่อเดือน
อืมต่อปีนี่ก็ร้อยยี่สิบ
แล้วปีหนึ่งอะร้อยยี่สิบเลยนะ เออแพงแรงแรงมากๆนะครับ
อืม
แต่ในจังหวะนั้นเองอะครับ ระหว่างที่เขากำลังหาเงินใช้หนี้อยู่เนี่ย
อืม
เขาก็ได้พบธุรกิจอีก ประเภทหนึ่งโดยบังเอิญ
ครับ
ที่คิดว่าจะมาช่วยเขาปลดหนี้ก้อนโตนี้ได้
อืม
อ่า โดยอาศัยเรื่องของความศรัทธาของคนเรานี่แหละ
อืม
เป็นหลัก
ซึ่งบ้านเราเนาะ
ใช่
ก็ยังมีแบบเป็นเมืองพุทธแล้วก็มีความศรัทธากับเรื่องนี้นะครับ
ใช่ ดังนั้นทั้งสามคนเนี่ยก็เลยร่วมกันปลุกปั้นธุรกิจโมเดลใหม่ขึ้นมา
อืม
โมเดลใหม่ที่ว่านี้ก็คือเข้าไปร่วมพัฒนาวัดแห่งหนึ่งที่เคยเงียบเหงาร้างมานาน
อืม
เนาะในจังหวัดแห่งหนึ่ง โดยวัดเนี้ยในซีรีส์เรื่องนี้ชื่อว่าวัด
ครับ
ภูมิเอ้ยวัดภูมิรามภูมิรามเนาะภูมิรามเนาะ
ภูมิ อืมภูมิราม
ทำให้วัดเหล่านี้ทำให้วัดแห่งนี้เป็นแหล่งทำเงินแห่งใหม่
ครับ
ของสามคนนี้ และทำให้มีเงินหมุนเวียนที่จะมาเพียงพอในการใช้หนี้นอกระบบได้
อืม ครับ
ส่วนเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไง ก็ติดตามดูในดูใน Netflix ได้เลยนะครับ
อืม คือซีรีส์เรื่องเนี้ยเป็นซีรีส์หนึ่งที่คิดว่า หลายๆคนในที่นี้เนาะน่าจะเคยดูมาแล้วแหละครับ เป็นซีรีส์ที่
อืม
มีทั้งกระแสที่เป็นทางบวกนะครับ ที่แบบโอ้เป็นซีรีส์ที่ดีมาก
ใช่
แต่ดูยังไงแล้วมันจะเชื่อมโยงกับเรื่องการเงินได้ยังไงครับพี่จ๋ามีประเด็นไหนบ้าง
อ่า พี่ว่าเด่นๆเลยนะ พี่จะพบอยู่ในสามเรื่องอยู่ในซีรีส์นี้เนาะที่เกี่ยวกับเรื่องการเงิน
อืม
หนึ่งก็คือเรื่อง ความสำคัญในการทำบัญชีรายรับรายจ่าย
อืม ครับ
อ่าในหนังในซีรีส์เรื่องนี้ครับวินเบียร์เกมเนี่ยเขาร่วมมือกันทำธุรกิจให้เช่าพระ
อืม ครับ
เนาะแต่คนทำบัญชีเนี่ยจะเป็นเบียร์เป็นผู้รับผิดชอบในการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของยอดเงินที่มาบริจาคให้วัดและค่าเช่าพระ
อา อืม
อ่ามันจะเหมือนกับการวางแผนการเงินเลยก็คือว่าจุดเริ่มต้นของการวางแผนการเงินเนี่ยสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งก็คือว่าเราต้องเริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่ายของเราให้เป็น
อา ครับ อืม
เพราะการทำบัญชีรายรับรายจ่ายครับเปรียบเสมือนการเปิดตาของเราเนาะให้รู้ความเคลื่อนไหวของกระแสเงิน
อืม
ที่ผ่านเข้ามา
ครับ
และก็ผ่านออกไปนั่นเอง
อะฮะ
อ่านี่คือเรื่องแรกเนาะ
ครับ
ความสำคัญของเรื่องการทำบัญชีรายรับรายจ่าย
อือฮึ
เรื่องที่สองก็คือที่พูดไปแล้วเนาะเรื่องหนี้นอกระบบที่มันรุนแรงมากๆเราจะเห็นความน่ากลัวของหนี้นอกระบบ
อืม ครับ อืม
อ่าอย่างเช่นหนังเรื่องนี้ก่อนทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความศรัทธาและความเชื่อของคนเนี่ยที่มีต่อวัด
อืม ครับ
ไทยเนี่ยทั้งสามคนก็เคยกู้เงินหนี้นอกระบบมาในการหมุนเวียนธุรกิจของคริปโตเคอเรนซีใช่ไหม
อืม อือฮึ
แล้วก็เจ๊งไป
ครับ
ทำให้ต้องต้องจ่ายเงินหนี้นอกระบบเนี่ยอัตราค่อนข้างสูงมากๆเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
การวางแผนการเงินก็เช่นเดียวกันหากเรามีความจำเป็นต้องกู้เงิน
อืม
เราควรจะต้องกู้เงินที่เราคิดว่าเราจะผ่อนชำระต่อเดือนเนี่ยที่ไหวนะ
อืม
และก็ไม่ควรกู้เป็นหนี้นอกระบบด้วย
ครับ
ควรจะหาแหล่งเงินกู้จากในระบบนี่แหละคำว่าในระบบในที่นี้ก็คืออะไรบ้างเช่นพวกบริษัทสินเชื่อต่างๆธนาคารต่างๆหรือแม้กระทั่งคนรู้จักกัน
อืม ครับ
อย่างอย่างพ่อแม่เนี่ยก็ยังพอเป็นหนี้ในระบบได้นะเพราะพ่อแม่ก็คงไม่เอาดอกเบี้ยอะไรกับเรารุนแรงอยู่แล้วถูกไหม
อืม อา ครับ
อ่าแต่อย่าไปยืมคนอื่นๆนะซึ่งคนอื่นอาจจะเป็นหนี้นอกระบบไปได้ถูกไหม
อืม อืม
อ่านะครับสามสุดท้ายแล้วก็คือความเสี่ยงในการลงทุนในสินทรัพย์
ครับ
อ่าอย่างเช่นหนังเรื่องนี้คือเขาจะมีเรื่องของการลงทุนในสตอรี่ของเรื่องพระพึ่งหลวง
อืม
อ่าเป็นองค์พระองค์หนึ่งที่วินเบียร์เกมทั้งสามคนเนี่ยสร้าง
ครับ
story ของพระพึ่งหลวงขึ้นมา
อือฮึ
ให้ดูมีความศักดิ์สิทธิ์มีความน่าเคารพ
ครับ
เพื่อดึงดูดเนี่ยให้คนมาเช่าบูชา
อืม
พร้อมกับปั่นราคาของในตลาดเช่าพระเนี่ย
อืม
ให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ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 อ่าการวางแผนการเงินก็เช่นกันการซื้อสินทรัพย์หรือการลงทุนในสินทรัพย์เนี่ย
ครับ อืม
ก่อนจะทำอย่างนั้นได้หนึ่งคือเราต้องศึกษาที่ไปที่มาของสินทรัพย์นั้นก่อน
ครับ
ต้องทำความเข้าใจว่าผลตอบแทนและความเสี่ยงที่ได้นั้นน่ะเกิดจากอะไรได้บ้าง
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะไปลงในสินทรัพย์ในทรัพย์หนึ่งโดยที่เราไม่รู้จักเขาเลยอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้อันเนี้ยมันก็เสี่ยงจนเกินไปเนาะ
ครับ
และก็เสี่ยงเกินตรงที่ว่าไม่รู้ว่าใครจะมาหลอกหลอกเราปลุกปั่นเราหรือเปล่าด้วยนะครับ
อืม
อ่ะโอเคจบและสามเรื่องที่พี่เอามาเชื่อมโยงกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องหนังสาธุนี้นะครับ
อืม
ใช้ว่าเราจะสรุปจบยังไงดีครับ
ก็เหมือนตอนต้นเรื่องเลยครับที่ต้นคลิปเนาะที่เราพูดกันว่ายังไงความศรัทธาของคนน่ะไม่หายไปจากโลกนี้หรอกทุกคนมีความเชื่อความศรัทธา
อืม ใช่พี่ก็คิดว่าอย่างนั้นเนาะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นคนไทยเนาะหรือคน
อืม ครับ
อเมริกาคนอินเดียคนอะไรพี่ว่าก็ความเชื่อหลายแต่ละภูมิภาคภูมิประเทศของเขาเนี่ยก็จะมีความเชื่อพวกนี้อยู่
อืม อืม ครับ
เป็นประปรายไปแต่แล้วแต่ความศรัทธาในเรื่องนั้นๆที่แตกต่างกัน
อืม ครับ อืม
สรุปได้แจ่มแมวมากๆเลยครับชัย
<laughs> โอเคมา
อ่ะ ก่อนจบพี่ขอฝากอะไรนิดนึงเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำธุรกิจเนาะการลงทุนการวางแผนการเงินสิ่งสำคัญก็คือว่าความเราต้องมีความไว้ใจ
อืม ครับ
ที่มีให้กันเนาะการทำธุรกิจต้องมีความไว้ใจให้กันและกัน
อืม ครับ
แต่ต้องมีสติก่อนที่จะลงมือทำอะไรเพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงที่อาจจะกลับมาทำร้ายตัวเราได้
อืม อือฮึ
สร้างความเสียหายให้กับตัวเราและครอบครัวเราได้นั่นเองนะครับ
ครับ เป็นการเชื่อมโยงเนาะเรื่องซีรีส์สาธุนะครับกับประเด็นเรื่องการเงินสามเรื่องด้วยกันเนาะยังไงวันนี้นะครับขอฝากทุกคนเนาะเป็นกำลังใจกดติดตามให้กับเรานะครับสองคนและ
ครับ
อี พี หน้าจะเป็นซีรีส์หรือหนังสือเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ